คนวันนี้ผมอาร์มนะครับ จะพามาถางหญ้านะครับ ต้นกล้วยหอมทองนะครับ หญ้ารกมากครับทุกคน ต้องถางก่อนนะครับ เอาหญ้าออกก่อนนะครับใต้โคนต้น ตัดไปแล้วรอบนึงนะครับ ขึ้นไวมากครับ ฝนตกครับ ฝนตกทำให้หญ้าเกิดไวมาก ใบแห้งแบบนี้ก็ออกเลยนะครับ ออกเลย นี่ครับพามาดูนะครับ ทุกคน นี่ครับสะอาดไหมครับ สะอาดดีไหม นี่ครับ ตรงนี้เจออีกแล้วครับนี่ครับถ้าเป็นกล้วยหอมทองใบมันแห้งแบบนี้ครับเนี่ย ว่าใบแห้งแบบนี้ นะครับ นะครับ ถ้าใบแห้งแบบนี้นะครับ เราตัดได้เลย นี่ครับ เราตัดออกมาให้เลยครับ เราแต่งใบเขาครับ เขาก็โตไวนะครับ ไม่มีแมลงด้วยสะอาดด้วยแล้วโตไวด้วย ใบมันก็เป็นปุ๋ยนะครับนี่ครับ ใบเป็นปุ๋ย นะครับ ฝากด้วยนะครับ เสร็จแล้วนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ กด Subscribe นะครับ ขอบคุณมากครับ